วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตะลุยหุ้นเมกาค่ะ วันนี้เรากลับมาเจาะลึกข้อมูลหุ้นกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่บริษัท Tecnoglass ค่ะ ชื่อย่อในตลาดหุ้นคือ TGLS นะคะ ข้อมูลหลักๆ วันนี้มาจากบทวิเคราะห์ของ Simply Wall Street ค่ะ บริษัทนี้เอ่อเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับกระจกหน้าต่างสำหรับงานสถาปัตยกรรมนะคะ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม ไวนิลที่เกี่ยวกับก่อสร้างด้วย ฐานผลิตใหญ่อยู่โคลอมเบีย แต่ว่าตลาดสำคัญสำคัญนี้อยู่ในสหรัฐ ปานามา แล้วก็มีที่อื่น ๆ อีกค่ะ ประเด็นหลัก ๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้มีเรื่องน่าสนใจอยู่ สองสาม เรื่องเลยค่ะ เรื่องแรกเลยคือความเคลื่อนไหวทางการเงินครั้งสำคัญของ Tecnoglass เขามีการปรับปรุงวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนนะคะ อันนี้น่าสนใจว่ามันบอกอะไรเราได้บ้าง แล้วก็เรื่องที่ สอง ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นร้อนเลย คือมุมมองเรื่องมูลค่าหุ้น ที่ดูจะแบบขัดแย้งกันพอสมควรเลยค่ะ เราจะมาลองดูกันว่า เอ๊ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับทิศทางของ TGLS กันแน่ มาลองแกะดูกันนะคะ บริษัทที่แบบเออผลตอบแทนในอดีตเนี่ยน่าทึ่งมากๆเลย แต่ว่าช่วงหลังๆดูเหมือนจะแผ่วลงไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ครับ ก็น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
เริ่มจากข่าวใหญ่ก่อนเลยดีไหมคะ เรื่องวงเงินสินเชื่อใหม่นี่ สรุปสั้นๆ คือยังไงนะคะ เหมือนกับว่า Tecnoglass เขาไปแก้ไขสัญญาเงินกู้หมุนเวียนที่มีอยู่เดิม เพิ่มวงเงินจากเดิม ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นไปเป็นตั้ง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนจะได้เงื่อนไขดีขึ้นด้วย ต้นทุนกู้ต่ำลง แล้วก็ขยายเวลาครบกำหนดไปอีก ห้า ปี
ใช่ครับ การปรับวงเงินรอบเนี้ยอ่าถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคปรับตัวเลขเฉยๆ แต่มันส่งสัญญาณบางอย่างออกมาค่อนข้างชัด อย่างแรกเลยคือ ความเชื่อมั่นจากผู้ให้กู้จากธนาคารใหญ่ ๆ นะครับ ที่เขายอมเพิ่มวงเงินให้เยอะขนาดนี้ แถมเงื่อนไขดีขึ้นอีก มันก็แสดงว่าเอ่อสถาบันการเงินเหล่านี้เขามองเห็นศักยภาพหรือว่ามั่นใจในทิศทางของบริษัทพอสมควรเลย อืม แล้วสิ่งที่น่าสนใจตามมาคือทำไมบริษัทถึงเลือกที่จะเสริมความยืดหยุ่นทางการเงินมาก ๆ ในช่วงเวลานี้ การมีวงเงินเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ แถมต้นทุนถูกลงอีก มันก็เหมือนมีเงินสดสำรอง หรือมีเบาะรองรับทางการเงินที่หนาขึ้นมากนะครับคำถามคือทำไมถึงต้องการความยืดหยุ่นตรงนี้เป็นพิเศษตอนนี้ มันอาจจะเกี่ยวไหมกับที่ผลงานหุ้นมันดูเอ่อชะลอชะลอลงไป
นั่นสิคะ น่าคิดเหมือนกัน งั้นเราลองมาดูเรื่องผลงานหุ้น TGLS กันหน่อยดีไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น ข้อมูลจาก Simply Wall Street นี้ชี้ให้เห็นภาพที่แบบ contrast กันมาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าย้อนไป ห้า ปีหุ้น TGLS นี่ให้ผลตอบแทน โอ้โห พันสองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ เยอะมากจริง ๆ เรียกว่าใครถือยาวๆมานี่ยิ้มเลยนะคะ
ครับ พันกว่าเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าสุดยอดมาก
แต่พอเราซูมเข้ามาดูใกล้ ๆ ค่ะ ในช่วงแค่ปีล่าสุด ผลตอบแทนเหลืออยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เอง แล้วถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนี้มาถึงปัจจุบัน หรือ year to date นะคะ หุ้นลงไปเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ มันเห็นชัดเลยนะคะว่าโมเมนตัมความร้อนแรงที่เคยมี มันเหมือนจะหายไปเยอะเลยเมื่อเทียบกับหลายปีก่อน
อืม ถูกต้องครับ ตัวเลขมันฟ้องเลยว่า อดีตกับปัจจุบันนี้แตกต่างกันชัดเจน อดีตนี้รุ่งโรจน์มาก แต่ปัจจุบันดูแผ่วลงไปเยอะ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา ว่าไอ้การชะลอตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นแค่แบบพักฐานธรรมดาหลังจากวิ่งมาเยอะ หรือเป็นสัญญาณของปัญหาบางอย่างที่รออยู่ อาจจะเป็นปัจจัยนอกอย่างเศรษฐกิจโดยรวม กระทบอุตสาหกรรมก่อสร้าง หรือเป็นปัจจัยภายในของบริษัทเอง
อืม แล้วเรื่องการจ่ายปันผลล่ะคะ เห็นว่าบริษัทยังยืนยันจ่ายปันผลอยู่ อันนี้พอบอกอะไรได้บ้างคะในภาวะที่ราคาหุ้นไม่ค่อยไปไหนแบบนี้
ครับ เรื่องปันผลนี่ก็มองได้หลายมุมนะครับ มุมหนึ่งคือบริษัทก็พยายามจะตอบแทนผู้ถือหุ้น สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ส่งสัญญาณว่า เฮ้ย บริษัทยังมีกระแสเงินสดดีนะ จ่ายปันผลได้ต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกเรื่องความมั่นคงทางการเงิน แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะมีคนมองว่าเอ่อเป็นการพยายามพยุงความเชื่อมั่นของนักลงทุนหรือเปล่า ในช่วงที่ราคาหุ้นมันไม่ค่อยวิ่งเหมือนเดิม ทีนี้พอย้อนกลับไปเชื่อมกับเรื่องวงเงินสินเชื่อใหม่ ห้าร้อย ล้านที่เราคุยกันตอนแรก มันก็ยิ่งทำให้ภาพมันน่าสนใจขึ้นไปอีก ว่าตกลงแล้วการเตรียมเงินก้อนใหญ่นี่ มันเป็นการเตรียมรับมือกับความไม่แน่นอนข้างหน้า หรือว่าเป็นการเตรียมตัวจะลงทุนครั้งใหญ่เพื่อกลับมาเติบโตแรงๆอีกครั้งกันแน่
อืม การตีความนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองจริง ๆ นะคะ
ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากกว่า ทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมหรือแผนของบริษัทเอง
ฟังดูแล้วเหมือน Tecnoglass กำลังอยู่ตรงจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มีทั้งสัญญาณบวกจากความเชื่อมั่นของผู้ให้กู้ แล้วก็สัญญาณที่ต้องจับตาจากราคาหุ้นที่แผ่วลง ทีนี้มาถึงประเด็นที่คิดว่าน่าจะเข้มข้นที่สุดเลยค่ะ คือเรื่องมุมมองที่ต่างกันมาก ๆ เกี่ยวกับมูลค่าหุ้น TGLS
ครับ อันนี้น่าจะอธิบายความสับสนในตลาดได้ส่วนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลจาก Simply Wall Street นี่เขานำเสนอ สอง มุมมองที่แบบโอ้โห ขัดกันชัดเจนมาก มุมแรกเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเล่ากระแสหลักหรือ most popular narrative นะคะ อันนี้รวบรวมจากนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ที่ตามหุ้นตัวนี้อยู่ มุมนี้ค่อนข้างจะมองบวกมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ คือมองว่าราคาหุ้น TGLS ตอนนี้เนี่ยต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นอย่างมีนัยยะสำคัญเลย หรือ significantly undervalued เขาประเมินมูลค่าที่เหมาะสมหรือ fair value ไว้สูงถึงประมาณ ก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ค่ะ
โห เกือบร้อยเหรียญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันก็ถือว่ามีupside เหลือเยอะพอสมควรเลย
ครับ แล้วอะไรคือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้นักวิเคราะห์เขามองบวกกันขนาดนั้นล่ะครับ
บทวิเคราะห์เขาสรุปเหตุผลมาหลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกเลยคือเขาคาดว่ารายได้และกำไรของบริษัทจะโตได้ดีมาก ๆ ในอนาคต ปัจจัยหนุนก็มาจากแนวโน้มใหญ่ ๆ อย่างการขยายตัวของเมืองหรือ urbanization แล้วก็การย้ายถิ่นฐานในอเมริกา โดยเฉพาะในสหรัฐที่เป็นตลาดหลักของ TGLS เทรนด์พวกนี้น่าจะทำให้ความต้องการกระจกหน้าต่างอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้น
อืม เป็น megatrend ที่น่าจะช่วยหนุนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้น Tecnoglass เองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะคะ มีการขยายธุรกิจเชิงรุกด้วย โดยเฉพาะการพยายามจะเจาะตลาดใหม่ ๆ ในรัฐทางตะวันตกของสหรัฐ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เอ่อบริษัทยังมีส่วนแบ่งไม่มากนัก แล้วก็มีการขยายไปตลาดเชิงพาณิชย์ใหม่ ๆ เพิ่มด้วยค่ะ
ครับ คือไม่ได้พึ่งแค่ตลาดเดิมๆอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ แล้วอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ที่นักวิเคราะห์เขาให้น้ำหนักกันคือ ปริมาณงานในมือหรือ backlog ทาง Simply Wall Street บอกว่า backlog ตรงนี้อยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ
อ๋อ backlog นี่คือยอดสั่งซื้อที่ confirm แล้วแต่ยังไม่ได้ส่งมอบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ มันก็เหมือนเป็นตัวการันตีรายได้ในอนาคตระดับหนึ่ง พอมันสูงมากๆ นักวิเคราะห์ก็เลยมองเห็นภาพการเติบโตของรายได้ค่อนข้างชัดเจนในระยะสั้นถึงกลางนะคะ
เข้าใจครับ ฟังดูมีเหตุผลที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับมุมมองบวกนี้ ถ้าเราลองมองภาพให้กว้างขึ้นอีกนิดนะครับ ไอการที่นักวิเคราะห์มองบวกมากๆ แบบนี้ มันก็ต้องมีสมมติฐานสำคัญบางอย่างรองรับอยู่ อย่างแรกเลยคือ เขาต้องเชื่อว่า Tecnoglass จะทำตามแผนขยายธุรกิจที่วางไว้ได้สำเร็จ ทั้งเรื่องบุกตลาดใหม่ ขยาย segment ใหม่ อย่างที่ สอง อาจจะคาดหวังว่าบริษัทจะมีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มันแบบโดดเด่นมากๆออกมาได้ ช่วยเพิ่มความได้เปรียบ และอย่างสุดท้ายที่สำคัญมากเรื่องการประเมินมูลค่าคือ เขาคาดว่าในอนาคตเนี่ย ตลาดจะยอมให้ค่าตัวคูณกำไรหรือ profit multiple กับ TGLS สูงขึ้น เทียบเท่ากับพวกบริษัทชั้นนำอื่นๆ คือยอมจ่ายแพงขึ้นสำหรับกำไรทุกบาทที่บริษัททำได้ สะท้อนความเชื่อมั่นในระยะยาวมากๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองไปถึงอนาคตที่สดใสมาก
ใช่ครับ แต่ว่าแม้แต่นักวิเคราะห์ที่มองบวกเหล่านี้เขาก็ยังชี้ถึงความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ที่ต้องจับตา อย่างเรื่องต้นทุนวัตถุดิบที่มันผันผวน โดยเฉพาะอลูมิเนียมกับไวนิลถ้ามันแพงขึ้นมากๆ ก็อาจจะกดดันกำไรได้ แล้วก็ความต้องการในภาคก่อสร้างโดยรวม ที่มันก็อ่อนไหวกับเศรษฐกิจดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ด้วย
ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือ ปัจจัยบวกที่คาดหวังไว้ มันจะแรงพอจะชนะความเสี่ยงเหล่านี้ไหม และบริษัทจะจัดการความเสี่ยงได้ดีแค่ไหน
ฟังดูแล้วมุมมองนักวิเคราะห์ก็น่าสนใจค่ะ มีทั้งโอกาสและความเสี่ยง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะมีอีกมุมมองหนึ่งที่สวนทางเลย
ใช่ครับ มาถึงมุมที่ สอง ที่ขัดแย้งกัน
ค่ะ อีกมุมมองหนึ่งมาจากทาง Simply Wall Street เองเลย โดยใช้แบบจำลองอีกแบบคือ Discounted Cash Flow Model หรือ ดี ซี เอฟ ซึ่งแบบจำลองนี้ให้ภาพที่ โอ้โห ต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ
ต่างกันยังไงครับ
แบบจำลอง ดี ซี เอฟ ของ Simply Wall Street ประเมินออกมาว่า ราคาหุ้น TGLS ปัจจุบันเนี่ยสูงกว่ามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ที่คำนวณได้จากโมเดลนี้ซะอีกค่ะ
อ้าว กลายเป็นแพงไปซะงั้น
ใช่ค่ะ มันขัดกับที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่บอกว่ายังถูกอยู่มาก กลายเป็นว่ามีสองขั้วที่มองต่างกันสุดๆ ไปเลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะครับ ของการประเมินมูลค่าที่ผลลัพธ์ออกมาต่างกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วเอ่อเป็นเรื่องปกติในโลกการลงทุนนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก การที่ใช้โมเดลคนละแบบ หรือแม้แต่โมเดลเดียวกัน แต่ใส่สมมุติฐานต่างกันเข้าไปเนี่ย มันก็ให้ผลลัพธ์ต่างกันได้เยอะมาก
แล้วทำไม ดี ซี เอฟ ถึงมองว่าแพงล่ะคะ ในเมื่อนักวิเคราะห์มองว่าถูก
คือหลักการของ ดี ซี เอฟ นะครับ มันคือการพยายามคาดการณ์กระแสเงินสดอิสระในอนาคตที่บริษัทจะทำได้ แล้วก็คิดลดกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันโดยใช้อัตราคิดลดที่สะท้อนความเสี่ยง ทีนี้ความแตกต่างของผลลัพธ์มันก็มักจะมาจากสมมติฐานที่ใส่เข้าไปในโมเดลนี้แหละครับ
อ๋อ สมมุติฐานต่างกันผลก็เลยต่างกัน
ใช่ครับ เช่น นักวิเคราะห์อาจจะมองว่าบริษัทจะโตเร็ว โตนานกว่าที่โมเดล ดี ซี เอฟ ทั่วไปตั้งไว้ หรืออาจจะมองว่ากำไรในอนาคตจะดีกว่า หรืออาจจะใช้อัตราคิดลดที่ต่ำกว่า คือมองว่าเสี่ยงน้อยกว่า ในทางกลับกันโมเดล ดี ซี เอฟ ของ Simply Wall Street อาจจะใช้สมมติฐานการเติบโตที่แบบระมัดระวังกว่า หรือใช้อัตราคิดลดที่สูงกว่า เพื่อสะท้อนความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อธิบายได้เห็นภาพเลยค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ที่สมมุติฐานจริง ๆ ว่าแต่ละฝ่ายมองอนาคตของบริษัทนี้ยังไง
ถูกต้องเลยครับ ไม่ได้แปลว่าใครถูกใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือการมองจากมุมที่ต่างกัน ใช้สมมติฐานคนละชุด สิ่งสำคัญสำหรับเราหรือผู้ที่ศึกษาข้อมูลเนี่ย ไม่ใช่การไปตัดสินว่าใครถูกใครผิด แต่คือการทำความเข้าใจว่าทำไมผลมันถึงต่างกัน มันเกิดจากสมมติฐานอะไรที่ต่างกัน แล้วเราเห็นด้วยกับชุดไหนมากกว่า หรือเราควรจะมองภาพรวมโดยคำนึงถึงความไม่แน่นอนตรงนี้
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องดูว่าสมมุติฐานไหนที่เราเชื่อมากกว่า
ครับ ประมาณนั้นครับ การประเมินมูลค่ามันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ มีเรื่องมุมมองความคาดหวังเข้ามาเกี่ยวเสมอ เราในฐานะผู้ให้ข้อมูลก็แค่นำเสนอทั้งสองมุมมองตามที่แหล่งข้อมูลเขารายงานมา ไม่ได้ชี้นำไปทางใดทางหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ เข้าใจประเด็นเรื่องความแตกต่างของการประเมินมูลค่าแล้วค่ะ งั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมของ Tecnoglass จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ตอนนี้มันพอจะสรุปเป็นประเด็นสำคัญสำคัญได้ยังไงบ้างคะ
ลองสรุปดูไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าให้ลองสรุปดูนะคะ ข้อแรกคือ Tecnoglass มีสถานะทางการเงินที่ดูยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลยหลังปรับปรุงวงเงินสินเชื่อใหม่ ได้เงินเยอะขึ้น เงื่อนไขดีขึ้น ข้อ สอง คือ ผลงานหุ้นนี่มีความแตกต่างสุดขั้วระหว่างอดีตที่โตระเบิด กับปัจจุบันที่โมเมนตัมดูแผ่วลงชัดเจน แล้วก็ข้อ สาม ซึ่งเป็นปมหลักเลยคือ มีมุมมองที่ขัดแย้งกันรุนแรงเรื่องมูลค่าหุ้น ฝั่งนักวิเคราะห์มองว่ายังถูกมาก แต่ ดี ซี เอฟ ของ Simply Wall Street กลับมองว่าแพงไปแล้ว
ครับ สรุปได้ครบถ้วนดีมากครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามใหญ่ที่ยังค้างคาใจนักลงทุน หรือคนที่สนใจหุ้นตัวนี้อยู่ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวเพื่อกลับไปโตแรงๆอีกครั้งหรือเปล่า โดยมีวงเงินก้อนใหม่เป็นตัวช่วย หรือว่าจริง ๆ แล้วตลาดมันรับรู้ข่าวดี ศักยภาพในอนาคตที่นักวิเคราะห์พูดถึง เข้าไปในราคาหุ้นปัจจุบันเยอะแล้ว จนอาจจะใกล้เคียงกับมุมมองที่ระมัดระวังกว่าของ ดี ซี เอฟ ไปแล้ว
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับอนาคตเลยว่าจะเป็นไปตามที่ใครคาดไว้
ใช่ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันไปวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าจะชวนให้คิดต่อเป็นการบ้านสำหรับคนที่สนใจติดตาม Tecnoglass นะครับ คือเมื่อพิจารณาเรื่องแผนขยายตัวทางภูมิศาสตร์ที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นปัจจัยบวกสำคัญ โดยเฉพาะการบุกตลาดใหม่ทางตะวันตกของสหรัฐคำถามคือ การขยายตัวนี้มันมีความเสี่ยงหรือโอกาสอะไรที่เฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษบ้างไหม การเข้าตลาดใหม่ๆ มันก็ต้องเจอคู่แข่งที่อาจจะโหดขึ้น ต้องใช้เงินสร้างแบรนด์ สร้างเครือข่าย มันจะคุ้มไหม ท่ามกลางความไม่แน่นอนของอุตสาหกรรมก่อสร้างโดยรวม
อืม น่าคิดค่ะ ความเสี่ยงของการขยายตัว
ครับ หรืออีกมุมหนึ่งถ้ามองไปที่ความขัดแย้งเรื่องการประเมินมูลค่าเนี่ย อะไรคือตัวชี้วัดสำคัญ หรือปัจจัยหลักที่สุดที่นักลงทุนควรจะจับตาดูอย่างใกล้ชิดในอีกปี สอง ปีข้างหน้านี้ เพื่อที่จะพอประเมินได้ว่า เอ๊ะมุมมองไหนมันน่าจะใกล้เคียงความจริงมากกว่ากัน อาจจะเป็นความสามารถในการส่งมอบงานตาม backlog ที่มีอยู่เยอะๆ ให้ได้ทันเวลา และยังรักษากำไรได้ดีท่ามกลางต้นทุนที่ผันผวน หรือจะเป็นความสามารถในการจัดการต้นทุนวัตถุดิบ หรือจะเป็นสัญญาณความสำเร็จแรก ๆ ในการเจาะตลาดใหม่
อ๋อ คือต้องหา Key Indicator ที่จะบอกได้ว่าบริษัทกำลังเดินไปในทิศทางที่นักวิเคราะห์มอง หรือไปในทิศทางที่ ดี ซี เอฟ ประเมินไว้
ประมาณนั้นเลยครับ ปัจจัยพวกนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะบอกทิศทางในอนาคตได้
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ชวนให้ต้องติดตามข้อมูลของ Tecnoglass กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย ข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ของ Simply Wall Street เป็นหลักนะคะ ซึ่งทาง Simply Wall Street เองเขาก็ย้ำเสมอว่าบทวิเคราะห์เป็นแค่ข้อมูลประกอบการพิจารณา แล้วก็สนับสนุนให้ผู้ที่สนใจลงทุนนะคะทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองเสมอ เพื่อให้เข้าใจภาพรวม ความเสี่ยง แล้วก็ตัดสินใจบนข้อมูลที่รอบด้านที่สุดค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของ Tecnoglass ของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องตะลุยหุ้นเมกานะคะ แล้วพบกันใหม่ในการขุดคุยข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ